ราศีที่มีดวงโชคหล่นทับได้แก่ ราศีกุมภ์ เป็นช่วงขาขึ้นด้านการเงินของคุณจริงๆ ไม่ว่าจะทำงานประจำหรือฟรีแลนซ์บอกเลยว่าดีมากๆ ช่วงนี้ถ้าคุณมีแพลนจะทำอะไร ขอให้จริงจังและตั้งใจทำรับรองผลที่ออกมาดีมากๆแน่นอน สายมูเตลู เชิญทางนี้เลยค่ะ ดวงเด็ดเด็ดดวง แหล่งรวมเครื่องรางของขลังของแท้ 100%ให้สิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกทุกท่าน สามารถฝากเราบูชาของขลังได้ฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียมราคาเดียวกับแหล่งผลิต สมัครเป็นสมาชิกกับเราได้เลยค่ะ คลิกที่ปุ่มสมัครตามหน้าจอได้เลยนะคะ พิเศษสุด สมัครเป็นสมาชิกวันนี้ รับแผ่นทองเสริมดวง วัดอินทรวิหาร พกไว้ในกระเป๋าสตางค์ปกป้องภัย เรียกทรัพย์เข้ากระเป๋ารัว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 